สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเข้าลอนดอนนะคะ มายืนรอรถไฟจากที่สถานีแถวบ้าน รถไฟขบวนที่เราจะไปวิกตอเรียก็มาแล้วนะคะ จะถึงวิกตอเรีย station ก็ประมาณ 8 โมง 9 โมงกว่า มาถึงวิกตอเรีย station แล้วนะคะ
Should probably be the first one selected. No, but as in like example, like the early
Yeah, no, I don't expect
Yeah.
Might be the last ones though.
เราก็ลงออกจากรถไฟแล้วเราจะเดินออกไปจาก station แล้วก็เดินเที่ยวทั่วลอนดอนได้เลยนะคะ เดินออกจากสถานีนะคะ จะไปข้างนอกเดินทั่วเที่ยวรอบลอนดอนเลยนะคะ ตรงนู้นสถานีวิกตอเรีย station นะคะ เราก็เดินเที่ยวเรื่อยๆ อากาศเช้าๆในลอนดอนก็จะประมาณนี้นะคะ เราข้ามถนนเราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะคะทุกคน เราจะเดินไป Buckingham Palace นะคะ แต่ไม่รู้จะถึง Buckingham Palace หรือเปล่านะ ถ้าไม่ถึงก็จะเดินดูไปเรื่อยๆ บรรยากาศในลอนดอน เดินไปเดินมาจาก Victoria Station นะคะ มาโผล่ตรงนี้ได้ไง เอาหาทางกลับก่อนนะคะอันนู้น London Eye นะคะ ตรงนู้นที่เห็นเนี่ยค่ะ London Eye มาคนเดียวค่ะ ก็เดินทั่วนะคะ อันนู้นเวสต์มินสเตอร์เดี๋ยวเราจะไปตรงโน้นนะคะ นี่ค่ะทุกคนเราก็มาอยู่ที่เวสต์มินสเตอร์นะคะ มาคนเดียวค่ะ selfie stick ก็ไม่ได้เอามานะคะ ก็เลยต้องทำอย่างนี้ คนเยอะมากเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะนิดนึง คนก็ประมาณนี้นะคะ โอ้ยเดินทั่วลอนดอนแล้ว เมื่อยขาขึ้นรถบัสดีกว่า ขึ้นรถบัสอยู่บนรถบัสไปวิกตอเรียนะคะ อันที่จริงอะขึ้นจากตรงนี้ไปบ้านก็ได้ แต่ว่านัดสามีเอาไว้ที่วิกตอเรีย station ก็เลยต้องไปวิกตอเรีย
Great Smith Street, Westminster Abbey.
เดินมาจากวิกตอเรีย station เดินก็เดินดูเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เมื่อยขาก็เลยต้องขึ้นรถบัสกลับค่ะทุกคน กลับไปวิกตอเรีย station